สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอะไร
วันพ่อแห่งชาติค่ะ
วันที่
วันที่ห้าธันวามหาราช
เขาบอกสิว่ามึงจะถามทำไมเขาก็รู้กันทั่วประเทศอะ
เออมึงจะถามทำไมเขาก็รู้กันทั่วประเทศแล้ว
ไม่ใช่ก็คือจะบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันพ่อเนาะแต่ว่าเซญ่าไม่มีพ่อก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็
ก็นี่ไงพ่อ
มาเอาคนนี้คุณพ่อนะคะไหนทำทำหน้าแบบคุณพ่อสิ ไหนทำหน้าแบบคุณแม่ดิ ไหนเป็นคุณพ่อดิ ไม่ใช่เราจะบอกว่าคือเรื่องของเรื่องอ่ะไม่มีคุณพ่อไม่เป็นไรนะก็มาพาคุณแม่มากินข้าวกรุบกริบกะปิน้ำปลา
ไม่ใช่ เออ ใครพามา แม่พามา
ลูกพามาแต่แม่เป็นคนจ่ายเนาะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะว่าลูกไม่มีตังค์เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราก็ทำท่ากะแบบเฟกๆไปสักวันหนึ่ง
เออก็เพราะว่า ไม่เนาะแล้วก็แบบว่าอีกอย่างหนึ่ง
เราก็ทำท่าแบบกะแบบเออเออเฟกๆไปวันหนึ่งเราก็จะได้กินข้าวฟรีเนาะ
เออก็ไม่ใช่วันพ่อก็คือแม่พาลูกมาเลี้ยงเนาะ
เออเพราะอะไร
<laughs> เพราะว่าแม่เป็นพ่อเนาะพ่อก็ต้องเลี้ยงลูกเนาะ
งงคนเริ่มงงก็เพราะว่าแม่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ได้ไง
งงไหม
ก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรก็พอพอแบบว่าวันพ่อก็แม่จ่ายก็ไม่เป็นไรไม่เห็นแปลกเลย
เอออย่างงงอย่างงง ก็ไม่เห็นแปลกเพราะว่าแม่ก็จ่ายทุกวันเนาะ
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าวันเกิดเซญ่าแม่ก็จ่ายวันแม่แม่ก็จ่ายวันพ่อพ่อแม่ก็จ่ายวันปีใหม่แม่ก็จ่ายวันเกิดมามาก็จ่ายไง่
เออ ไม่ใช เพราะว่าเซญ่าเขาไม่เคยเก็บเงินเองมึงให้ถ่ายให้เห็นกูสิเออเพราะว่าเซญ่าไม่เคยเก็บเงินเองเงินน่ะเอามาให้แม่หมด
อ้าวเหรอ ทุกบาททุกสตางค์พูดสิ
ทุกบาททุกสตางค์เงินอยู่ที่แม่หมด
แล้วเวลาลูกจะใช้เงินแม่ให้เท่าไหร่
ร้อยเดียว
เวลานัดพงนัดเพื่อนออกไปงานก็จะให้นี่แค่หนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นค่าแบบว่า
แล้วนางก็จะตอดเอาก็หยิบทีละใบหนึ่งร้อยสองร้อยอะไรอย่างนี้
ทำไป ทำไปทำมา
แล้วก็ก็ประมาณพันสอง
ไม่ใช่ก็คือว่าหนึ่งใบจะต้องหอมแก้มนางหนึ่งครั้งนางถึงจะให้เงินหนึ่งร้อย
เออ เออแม่งหอมจนแก้มกูแฉะไปหมดเลย
ซึ่งนี่แบบว่า นี่อืมนี่ก็เหม็นเฟกหอมไปเพื่อที่จะได้ให้เงิน
ก็เหม็นปากตัวเองแหละหอมจนแก้มกินติด
อ่าโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาหอมแก้มคุณแม่โชว์กันนะคะเออเราก็จะได้รู้ว่าหอมแบบว่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนไอ้หอมนี้คือกูต้องควักเงินให้ด้วยป่ะ
ก็ควักให้วันนี้พิเศษหน่อยก็หอมละห้าร้อยเนาะ
แล้วนะ
อ่าแล้วเราอยู่กับน้องเซฟด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อ่าเรามาหอมแบบหอมแบบจริงใจกันนิดนึง
หอมแบบไม่เฟกอ่ะ
หอมแบบไม่ออกสื่ออะเนาะอันไหนหอมแบบออกสื่อสิหอมแบบนางงาม เลยเลยหอมเลยหอมแบบว่าไม่ออกสื่อสิหอมแบบไม่เป๊ก อ่ะงั้น ขอบคุณค่ะคุณแม่ เก็บได้ร้อยเดียว
นี่ ไม่ใช่อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะเวลาหอมไม่ต้องมาแบบมาให้เงินเอาคืนมาอีบ้ากูไม่ให้กูเล่น
อ้าว อ้าวเหรอ โอเคนะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็อ๋อลืมบอกไปว่าถ้าใครไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่เป็นไรนะคะรักพ่อหลวงของเราก็ได้เนาะเพราะว่าในหลวงของเรานี่ก็รักนี่ก็รักในหลวงนะเนี่ยเพราะว่านี่เดี๋ยวก็จะมาจุดเทียนชัยแล้วก็ไม่ได้ต้องรักแค่วันนี้วันเดียวรักได้ทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ในลงในหลวงพ่อหลวงของเรานะคะเนาะ
ใช่มารอจุด ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็โอเคมีอะไรจะฝากอีกไหม
ก็รักทุกคนค่ะ
ใครที่ไม่มีพ่อ
ก็กดไลค์
ใครมีพ่อ
กดแชร์
โอเคนะคะ เจอกันค่ะโอเคนะคะชอบอะไรใช้แชร์เจอกันที่ไหมคะอากระพือสิคะ
อ่ะกระพือกระพือ อ่ะกระพือ
ทำไมทำไมต้องเป็นเซฟเลย
กระพือสิเร็ว ไหนกระพือสิคะ ไหนกระพือสิคะ
เดี๋ยวต้องไปฝึกทำ
แล้วซึ่งทำไมรู้ไหมคนเยอะมากอีดอกคุณเริ่มอายแล้วไป